สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะ บรรยากาศชุ่มเย็นครับผมฝนตกมา ครับ เอาคลิปนี้ครับผมมา รับชมรับฟังไปน้ำกันเลขสายบนอาจารย์สายบุญครับ เนี่ยครับผมเป็นให้เลขติดบนสี่ศูนย์เก้าครับพี่น้องเนาะวิ่งบนสี่ครับผม ครับ แล้วก็เสียดายผมประกบคู่สี่หกสี่สี่ครับ นี่แหละครับผม สุดยอดสายบนเด้อครับพี่น้อง อย่าเผลอครับพี่น้องเนาะ เลขอาจารย์สายบุญวัดป่าครับ เอางวดนี้มาแล้วครับผม ครับไปเบิ้งน้ำกันครับเพื่อแตกสามตัวครับพี่น้องเนาะงวดวันที่สิบหกมีนาคมหกสิบแปด ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์สายบุญเด้อครับผม ครับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์แล้วกับ อูน้ำชัยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังกันเลยครับพี่น้องเนาะครับเดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะมีที่เด็ดเลขบนมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ได้ครับผมคลิปนี้ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์กันเลยครับ
ครับ
ครับอาจารย์เก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์สายบุญครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ ฝนตกเนาะอาจารย์เนาะครับผมหมู่บ้านนี่
หมู่บ้านครับ
โอ้
ฝนตกเบิดมื้อ
ชุ่มช่ำเย็น
ครับผม
ครับ
อากาศหนาวกันว่างานก็ร้อนอากาศหนาวก็ขึ้นมาอีกแล้ว
<laughs> ครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็ครึ้มอยู่มาครับผม
ครับแม่นเลยครับคือมีอากาศเพื่อมี
ครับ
ละอองฝนยืนนะ
ครับไม่รู้ว่าจะได้จักมือบ่ครับผม
ก็คิดว่าน่าจะคิดว่าหลายมื้ออยู่บ่เนาะเพราะว่ามันช่วงช่วงเอ่อฤดูเด้
ครับ
ภาคฤดูร้อนเด้เนาะ
ครับช่วงแรกตอบช่วงไทยช่วงเปลี่ยนเขาฤดูร้อนเนาะอาจารย์
พายุ ครับ
ครับ มื้อนี้ก็
เป็นไงเนาะมานมานบ่งวดบ่หั่น
อัน โอ้อาจารย์ได้แต่หาสี่ลัง
โอ้ ครับผมก็
สี่เก่านี่ เสียดาย
มักซีแห้งได้บนว่าอัดซีทุกซีเลยบ่คิดว่า เก่ากับซีเลขสูตรมันสิมานำกัน
ครับ
ครับ
โอ้ข้างนอกอาจารย์เนาะสี่เก่า
กอดข้อกันไว้ ครับเอาซี เรียนทุกซีให้ว่าบ่หันมักซีอะนะ
ครับ
บนครับผม
วันนี้ก็เอาเลขหลักบนไปก่อนนะครับผม
ครับผมเลขเลขบนก็ชนชนคือกันกับงวดบ่หันเล่นละงวดนี้ครับผมน่าจะ
โอ้
ดีบ่ดีมีโอกาสมานำกันอีกนะ
ครับ
เพราะว่าบางหันก็ เจ็ดสูตรก็ว่าอยู่มันชนอยู่ห้าสูตรเนาะไอ้เลขสี่
ครับ
ครับผม
สูตรกำลังเดินครับพี่น้องเนาะอย่าเผลอครับผม
วันนี้ก็ชื่นอยู่ ครับ เอาก่อนก่อนสิเขาเลขบนเนาะก็ ครับขอบคุณขอบคุณเนาะมีคุณแม่ เอฟ ซี จากราชบุรีครับผม
ครับผม
เพิ่นนั่นโทรมาเพิ่นอยากร่วมทำบุญ เอ่อรถดำเจ็ดคันรถครับผม
โอ้อนุโมทนาได้ครับผม
ครับแล้วก็มีอย่าง อ่า เอฟ ซี จากสหรัฐ เพิ่นถึงเลขวิ่งนำไหมครับว่างั้นเพิ่นได้สี่ไหม
ครับ โอ้ครับผม
ครับเพิ่นได้วิ่งเลขสี่เพิ่นก็เฮ็ดมาหาคันรถนะครับเนาะ
ครับ
แล้วก็ เอฟ ซี จากกทมอีกอีกสามคันรถครับผม
โอ้อนุโมทนาบุญเด้อครับผม
ครับครับครับขอบพระคุณหลายๆนะครับเนาะเอฟซี
ครับ
เพิ่น ร่วมทำบุญตอนนี้ก็เอ่อ ฝนตกอยู่ครับรถดินอาจจะบ่ได้แล่นอาจจะประมาณจักสี่ห้ามื้อนะครับเนาะ
เมียนแมนครับผม
แต่ผมก็สินำรถดิน เข้าไปถวายวัดให้นะครับเนาะ เอฟ ซี ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผมขอให้ร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะครับเนาะ
ครับ เอาอนุโมทนาบุญนำครับผมก็ติดอาจารย์ไว้เด้อครับพี่น้องงวดนี้บนครับพี่น้องเนาะ
ครับ ครับผม
ครับ
เลขติดบนนะครับ
ครับอาจารย์
วันนี้เฮ็ดได้ แปดสามสองครับ
แปดสามสอง
ครับอ่าเลข ต้นอยู่แปดกับสามนะครับ
ครับผม
เอาตัวประกบนำเนาะ
ครับ
ตัวประกบกับหนึ่งเก้าหกห้าครับ
หนึ่งเก้าหกห้าอาจารย์งวดนี้ให้วิ่งให้เด่นตัวใดครับผม
ตอน แปดกับสามนี่ เอาเอาไปเอาแปดกับสามไปก่อนครับผม
ตัดตัดบ่ขาดนะครับผม
ครับผมเดี๋ยวผมสุดท้ายก็มาฟันตัวเดียวแล้วเนาะ
ได้ครับผม
ครับครับเอาเอาเน้นแปดกับสามก่อนครับ
แปดกับสามครับ
ครับ จับจับชุดเต็มครับ หกคู่ก่อนเนาะ
สอง ครับผมสองตัวบน
ครับผม อ่า สามเก้าครับ
สามเก้า
สามแปด
สามแปดเพื่อมานำกันครับ
ครับผม สามหก
สามหก
สองแปด
สองแปด
อ่าตัวกันตัวร่องนะครับหนึ่งแปดกับหนึ่งสองครับ
กันหนึ่งแปดกับหนึ่งสองครับ
สี่สี่ชุดที่แรกก็คือว่าเน้นได้เลยนะครับเนาะ
ครับ ติดสาม
สามสาม ครับสามเก้าสามแปดสามหกแล้วก็สองแปดครับ
สองสองแปดครับ
หลักร้อยนี่ของผมเฮ็ดได้ สองสามห้านะครับ
ได้สองสามห้าครับผม
ครับ มาจับชุดเต็มจากจากหกชุดลองมือเนาะครับเนาะ
ครับ
ห้าสามแปด
ห้าสามแปด
ห้าสองแปด
ห้าสองแปด
สองเก้าสาม
สองเก้าสาม
สองแปดสาม
สองแปดสาม
อ่าปิดหาไปเนาะครับอ่าสามหกสาม
สามหกสาม
สามเก้าสามครับ
สามเก้าสาม
ครับ
ติดหาบน้ำครับพี่น้องวันอาทิตย์ครับ
ครับผมลองเบิ่งเพิ่นเพิ่นเคยมาแบบนั้น
ครับ
ของห้อมห้อมเพิ่นเคยเรียนเนาะครับเนาะ เรียกว่า
<laughs> แต่ว่าหาสามแปดนี่เคยเห็นดูอยู่ครับผม
ของเรียน ครับ
หาสามแปด
เลขเคยเรียนกับมาหอมเก่าเลยครับเลขเคยเรียนบ้านกำลังบ้านมันสำคัญเลยครับ
ครับ หาสองแปดนั่นสี่ก็เห็นหลาย
ครับ
นี่แหละครับผม สำหรับเหล็กราง โอ้เขางวดหนึ่งงวดว่าหันกันเอาบ่อยู่นะอาจารย์
ครับ การ เลขดับเขาก็บ่อยู่เนาะ
เลย ครับ
แต่ว่าก็ไปไปดับตัวเด่นเพิ่นอยู่
<laughs> ห้าสี่
เออดับตัวเด่นตัวนี่เพิ่นสิเอาไป
ตัวเด่นก็คือ ดังๆนั่นตัวใดเนาะอาจารย์ตอนนั้น
ครับตัวดังเนาะว่าหั่นเนาะก็เอาอยู่อยู่
ครับ เอาอยู่อยู่
คันครับคันอยากลองเบิ่งอีกจักงวดเนาะ เอฟ ซี เพิ่นอยากลองเบิ่งว่าเลขบ่มานำกันล่างหรือว่าเลข ดับล่างไม่น่าลงทุนนี่ก็ ถามมาเด้อครับเด้อผมก็สิลงให้อยู่คันเพราะว่าถ้าเลข
ครับ ครับ
ถ้ามันบ่เข้าแล้วก็ยังเอามานำเสนอจังซี่ผมก็บ่อยากเอานำเสนอเนาะ
ครับผม
ครับให้ถามให้ เอฟ ซี ลองเบิ่งเพิ่นจังได๋บ่ ครับผม บางหันมันก็ เอ่อสัญจร
แม่นครับผม ลองเบิ่งอีกก็ได้อาจารย์ครับ
แต่ว่าก็ ครับลองเบิ่งจังหวัดนะครับเนาะ
แม่ เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาก็ได้ครับผมถ้าจะ
ครับครับแม่นแม่น
เบิ่งเลขไม่มาด้วยกันอีก ครับ
ครับครับเดี๋ยวมานํกัน
เอาคลิปนี้ครับผม อาจารย์สายบุญครับเพิ่นก็ให้เลขบนมาได้อครับพี่น้อง มั่นใจคือเก่าครับพี่น้องเนาะเพราะว่าก็ส่วนหลายสูตรคือกัน ครับ
ครับครับต้องคิดว่า
ครับเด่นแปดกับสาม
แปดกับสามต้องต้องมาเห็นนะครับ
ครับเหมือนซีกับเก่าว่าหันนะครับผมเนาะ
ครับแม่นแม่นครับมั่นใจอยู่
ครับ ระวังจิบมาเป็นคู่กันหรือว่าจะเป็นคู่ทางครับพี่น้องระวังให้ดี
ครับลักษณะนั้น
ครับ
ครับผมอาจจะมาลักษณะนั้นก็ได้ให้เบิ่งลองเบิ่งเนาะครับเนาะว่าหันกับ
ครับ
ผมก็บ่คิดว่าสิมานำกันเล่นเล่นมาทุกปีเด้อบ่หัน
ครับผม ครับ
มาซีแห้งอะนะว่าซีชนหลาย
เมียนโอ้อาจารย์เนาะครับบ่ค่อยมีหลายสำนักปานใดเด้ครับผมว่าหันให้ซี่บน
ครับแม่นเลขสี่
ครับ
เพิ่นก็ เอฟ ซี เพิ่นก็ไล่มาถามอยู่ว่าวิ่งตัวใดผมก็ให้ฟันสี่ตัวเดียว
โอ้
บนโลดมักมัก ก็บ่ได้กลับเก้าสี่ให้เพิ่นผมก็คิดว่าบ่มานำกัน
ครับ เลขอัน
เพิ่น
เลขอันฟังโค้งกับแม่นอยู่เด้อของอาจารย์ครับพี่น้องเนาะเลขเด่นเพิ่นก็เข้าดีอยู่ครับ
ครับผม เลขเด่นนี่มาทุกงวดแล้วครับ แต่ว่าห้อยจับคู่บ่ทันนี่นี่คือ
แม่น ครับ
ครับผม
เอาจังค่อยมาตามกันต่อครับพี่น้องเนาะอาจารย์สายบุญ
ครับ
ครับมีที่เด็ดมาเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะมาคัดกรองให้อีกทีหนึ่งนะครับผม
ครับเดี๋ยวคุณละคงจะใช่แล้วค่อยสิ
ครับ ครับ
เอาวิ่งบนตัวเดียวรถเนาะ
แมนครับผมครับ
ปั้นรถ คิดว่าต้องต้องต้องคิดอยู่ครับงวดนี้ต้องมีแหละ
ครับผม แปดกับสาม
ก็ ขอบคุณขอบคุณอีกเช่นหนึ่งเนาะ เอฟซีเนาะผู้เป็นใจบุญครับผมร่วม
ครับ ตรงนี้ก็
ต่างวัดต่างบ้านน้ำกันร่วมเฮ็ด
แมนอยู่ครับผม
ครับผม
ตั้งแต่อาจารย์กับ อ่าถ้าฝนเจ้าตัวผุนเนาะครับผมจึงจะได้ไป ถมดินต่อครับ
ครับครับแม่นครับเพราะว่าก็จะได้เอาเอารถดินลงให้เพิ่นแล้วก็จะให้วิดีโอส่งไปให้อยู่เอา
ครับผม
เอฟ ซีเพิ่น ร่วมเฮ็ดมาอยู่นะครับเนาะ
แมนครับ
ครับขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ เอาสิรบกวนอาจารย์สำนีเด้อครับผม ขอบพระคุณอาจารย์สายบุญครับผมสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมฝนตกลิ้นไหม้แล้วครับพี่น้องเนาะ ครับเอาอย่าเผลอเด้อครับพี่น้องกดติดไว้ครับผม เลขบนอาจารย์สายบุญ เลขติดบนครับพี่น้องว่าหันได้สี่ศูนย์เก้าคนนี้ได้แปดสามสอง วิ่งบนตัดบ่ขาดครับพี่น้องเนาะแปดกับสาม ตัวประกบเพิ่นมีหนึ่งเก้าหกห้าครับสองตัวบนสามเก้าสามแปดสามหก สองแปดครับผมเน้นหมดสี่ตัวนี่ครับพี่น้องเนาะ กันหนึ่งแปดกับหนึ่งสอง หลักร้อยเพิ่นมีสองสามห้าครับ ส่วนสามตัวบนเพิ่นให้ชุดเต็มเด้อครับพี่น้องเอาไป หยิบจับลอตเตอรี่เบิ้งครับพี่น้องเนาะห้าสามแปดห้าสองแปด สองเก้าสามสองแปดสาม เลขหาบก็จะมีสามหกสามสามเก้าสามครับผม นี่แหละครับพี่น้องเนาะที่เด็ดอยู่ที่เลขบนเด้อครับผมอาจารย์ เลขล่างถ้าพี่น้องอยากได้ก็คอมเมนต์มาได้ครับผมเลขไม่มาด้วยกันล่างครับพี่น้องเนาะแต่เพิ่นจะมาคัดให้อีกครั้งหนึ่งได้ครับผมสำหรับเลขวิ่งบนตัวเดียว ครับเอาถ่ายคลิปนี้ครับผม เก้ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันครับผมในงวดวันที่ สิบหกมีนาคมหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ